20กว่าคิวแล้ว
ตอนนี้ก็20กว่าคิวก็ใกล้ใกล้ใกล้ปิดกล้องละ
อืม
ก็ตอนนี้ปิดโลได้เยอะมากแล้วก็เหลือโลสำคัญ ที่สุดก็น่าจะเป็นบ้านเบฟ
อ๋อ
ที่เป็นโลที่แฟนๆน่าจะติดตามกันครับ
อ่ะอย่างแบบซีนใหญ่ก็น่าจะผ่านมาแล้วซีนแข่งรถอะไรอย่างเงี้ยรอบนี้เป็นไงบ้าง
ซีนแข่งรถก็ คือพี่ชอตเคยพูดไปว่า ซีซั่นเนี้ยจะมีผสมของเรื่องทั้งแอคชั่นแล้วก็เรื่องพลังพิเศษอะไรในแลบอะไรเงี้ย ขึ้นมาเยอะแต่ว่าผมรู้สึกว่าซีซั่นนี้แข่งรถเยอะกว่าเดิมอีก เข้มข้นกว่าเดิมแล้วก็เพิ่มของเรื่องแลบมามากขึ้นกว่าเดิม
อืม
แล้ว เลิฟซีนก็เยอะของแต่ละคู่ เยอะมากเยอะมาก
อ่ะอย่างนี้
เสิร์ฟสุดๆ
ไปที่ของเราล่ะใกล้เข้าสู่บ้านพี่เบสแล้ว
อ่า
เตรียมพร้อมยังไงบ้าง
ก็เตรียมพร้อมตอนนี้พร้อมนะครับก็เป็นการเตรียมบท ของแบบแต่ละฉากก็จะมีคือบ้านเว็บเนี่ยจะมีหลากหลายอารมณ์หน่อยเพราะว่า เหตุการณ์แต่ละอย่างมันจะอยู่ที่นู่นหมดแล้วก็ เลิฟซีนก็ เยอะอยู่
รอบนี้เราแบบมันเป็นแฟนกันแล้วเนอะมันก็มาใช้ชีวิตอยู่กันมากขึ้นมันจะมีแบบความเข้มข้นยังไงบ้างระหว่างที่ เราใช้
น้องชาลี ก็ คือ เรื่องราวเนี่ยมันก็จะเป็นผ่านเวลามากับ คู่ของเบฟกับชาลีก็อยู่ด้วยกันมาแล้วก็จะมีเรื่องราวของคู่รักเหมือนเป็น สามีภรรยากัน ก็มีเรื่องราวต่างๆแล้วก็เหมือนชาลีเขาก็โตขึ้นพี่เบฟก็ติดแฟนมากขึ้นก็กลายเป็นเด็กน้อยเป็นน้องเบฟไป
อ๋อ
แต่ต้องรอดูว่าประมาณไหน
แล้วงานนี้แบบความขี้งอนของพี่เบสมันจะเพิ่มขึ้นอีกหรือเปล่า
น่าจะเป็นขี้หึงแล้วก็ขี้ห่วงแล้วก็ติด หมาเด็กมากกว่าเป็น
เออ
feel นั้นแล้วก็เหมือนอยากอยู่เขาตลอดเวลาคือเบฟเนี่ยเป็นคนที่ ในเราที่เราเห็นในซีซั่นแรกเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบขาดความรัก ซึ่งพอเวลาที่เขาหาความรักได้แล้วจากซีซั่นแรกเนี่ยเขาก็ต้องการมากกว่าเดิมแล้วพอชาลีมีภารกิจบางอย่างที่ต้องทำเขาก็เหมือนหึงหวงและคิดถึง
อืม
ก็เรียกร้องหาหมาเด็กตลอดเวลา
อย่างนี้เราต้องมีแบบเวิร์กช็อปอะไรกันเพิ่มบ้างไหม
กับปูหรอ ก็ที่จริงเป็นเวิร์กช็อปเข้าซีน กับ น้องภูเนี่ยจะเป็นเรื่องของ การผสมผสานของ character ซีซั่น2ที่มันดูโตขึ้นมากกว่าการพูดจามันจะต่าง มากกว่าเดิมความคิดก็แตกต่างจากซีซั่นแรกครับ
เรียกได้ว่าแบบว่าเราก็แบบว่าอยู่ด้วยกันตลอดแบบมันยิ่งทำให้เราซึ้งกันมากขึ้นเลย
ใช่ก็จะรู้สึกว่าซีซั่นนี้เล่นเล่นง่ายกับทั้งน้องภูแล้วก็เพื่อนๆทุกคน เพราะว่าเหมือนเราอยู่กันมาก็ เป็นหลายปีแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนก็คลิกกันและรู้วิธีเล่นของ
อืม
แต่ละคนละ
อืมในซีซั่นนี้มันก็แบบตัวละครที่หายไปมันก็มีการแบบวกกลับมาแล้วมีการเพิ่มของแบบตัวละครเข้ามาความเข้มข้นมันจะ
อ่า ก็ซีซั่น2เนี่ยจะมีการกลับมาของตัวละคร2ตัวละคร แล้วก็มีเพิ่มขึ้นมา1คนครับที่เป็นน้องมิวที่เล่นเป็นวิลลี่นะฮะ ก็ตัววิลลี่เนี่ยจะทำให้เรื่องราวใน Pit Babe 2ปั่นป่วน
เขาจะมาปั่นป่วนคู่เราหรือว่าเขาจะ
มากๆ
มาแบบยังไง
ผมว่าทั้งเรื่องแล้วกัน ทั้งเรื่องทำให้ ตัวละคร แต่ละตัวเนี่ย มีความคิดเปลี่ยนไปเลย
และการกลับมาคุณโทนี่มันจะโหดไปกว่าเดิมไหมเพราะว่าจริงแบบซีซั่นแรกก็โหดอยู่แล้วนะ
โหดครับแล้วก็บอกเลยว่า มีซีนหนึ่งที่รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มากสำหรับตัวผม เพราะเขาไม่ได้บอกผมก่อนแต่อย่ารอดูต้องรอดู
ยังไงก็จะมีการแบบลงไม้ลงมือกับคนอื่นหรือเปล่า
อันนี้น่าจะสนั่นวงการอยู่ซีน
สั่นเลยเหรอหน้าสั่นเลยเปล่า
น่าจะสนั่นวงการอยู่ซีนนี้
สนามวงการแล้วหน้าเราสั่นเลยเหรอ
เฮ้ยต้องรอดู
เออ
จะแบบงงเลย
อ่ะก็ฝากแฟนๆหน่อยให้เราแบบอีกนานไหมกว่าเราจะได้ชมกับ
ครับ ก็ Pit Babe 2นะครับก็จะ on วันที่ เท่าที่ผม confirm ตอนนี้นะฮะจะวันได้
spoil ได้
เป็นเดือน5แล้วกันครับเดือน5พฤษภาคมนี้
แสดงว่าอีกแป๊บเดียว
แป๊บเดียวเดือนกว่าๆนะ ก็จะได้ดูกันเร็วๆนี้แล้วก็ ใครที่รอ teaser กับ trailer นะครับอีกอึดใจเดียวผมเห็นแล้ว เห็น draft final แล้วด้วย
อืมเป็น
ดีครับมีความแข่งรถแล้วก็ภาพเนี่ยเล่าเรื่องได้สวยงามกว่าเดิมอีกแล้วก็มีความไซไฟขึ้นมาด้วย
อืมเอามาพูดถึงเพลงหน่อยเป็นไง
ตอนนี้เพิ่งปล่อย Take Your Time ไปใน YouTube ของ Change 2561นะครับก็เป็นมิวสิกวิดีโอเพลงเดียว ก็ feedback ดีครับแฟนๆก็ชอบเราก็เหมือนปั้นหุ่นมาสำหรับเพลงนั้นเต็มที่
เออ ยังไงใช้เวลานานไหมในการแบบปั้นหุ่นเพื่อ MV
น่าจะประมาณเดือนครึ่งครับสำหรับ MV
แบบ ดูแลควบคุมอาหารเลย
ใช่ดูแลควบคุมอาหารแล้วก็ ไปออกกำลังกายเพราะว่าตอนที่เราถ่ายทำเนี่ยก็มีหลุดบ้างนะเพราะว่าเหมือนเราถ่ายทุกวันแล้วก็ถ่ายทั้งวันอ่ะไม่มีเวลาไปก็ต้องพยายามบางทีผมก็แบบไปวิดพื้นที่กองเท่าที่ทำได้
ซีนไหน ซีนไหนยากที่สุดใน MV
ซีนไหนเหรอ น่าจะเป็นเต้นแล้วกัน
หรอเราก็แต่เราก็เป็นคนเต้นเก่ง
ไม่มันเหมือน มันเป็นการเต้นอีกแบบหนึ่งของผมแล้วกันปกติผมจะถนัดแนวแบบฮิปฮอปที่มันเป็นออกไปทางเคป๊อปนิดนิดหน่อยๆแต่ว่าอันนี้มันเหมือนเป็น Afro เป็นการเต้นแบบใหม่ที่ไม่เคยลองมาก่อน
เป็นไงบ้างพอได้แบบลองทางใหม่ๆบ้าง
ก็ชอบครับชอบทางนี้เหมือนแบบว่า inspiration มันก็มาจาก Chris Brown แล้วก็แบบการเต้น Afro แบบแอฟริกันอะไรเงี้ยก็จะมีความท้าทายที่แตกต่างจากที่เคยเต้นมา
ไงกับเพลงก็มันแต่ตอนก่อนอันนี้มันจะมีแบบเพลงให้แฟนๆได้ฟังแต่ว่าอันนี้มันออกมาเป็นแบบเพลงให้แฟนได้ดูนะ
ก็ happy ครับ happy ที่แฟนๆเขาแบบได้เห็นที่เราพูดถึงสักทีแล้วก็หวังว่าในอนาคตจะได้ไป perform แบบเต็มๆแบบมี แดนเซอร์ด้วยก็หวังว่าจะได้ขึ้นงานใหญ่แต่พี่ชอตก็พูดมาอยู่อย่ารอดูนะ
จะไป คุณจะไป on stage กับเรา T-Pop อะไรอย่างเงี้ยไหม
โอ้ย T-Pop เลยเหรอผมไม่น่าจะถึง T-Pop
เอ้ยเราก็ทำได้อยู่นะ
ในฐานะนักแสดงแล้วกัน
เอาเผื่อเราไป T-Pop เราได้ไปหาน้องสาวที่รักของเราไงน้องสาวเรา
อ๋อน้องเนยเหรอ
ใช่
อุ้ยไม่ได้เจอเลยอะ
เออเขาออกเพลงใหม่ได้ดูไหมคะ
ยังไม่ได้เห็นเลยเห็นแค่
เออ
TikTok แต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปดู
เออคุณมีแบบประสงค์ DM ไปบอกเขาบ้างไหมเมื่อไหร่จะได้เลือกได้ถูก
เราส่งสติกเกอร์ให้กันแล้วกันนะ
เมื่อไหร่คุณ
ขอขิง
บอกเขาบ้างไหมว่าแบบอยากเป็นพระเอกมีเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ได้เหรอน่าจะมีคนต่อคิวเยอะ
อ้าวคุณลองต่อคิวดูอาจจะเป็นแบบสิ่งนั้นอาจจะเป็นของเราก็ได้นะ
เป็นพ่อเหมือนเดิมเลยนะฮะ
อ้าวไม่อยากเป็นพระเอก MV เหรอ
ไม่เป็นไร มีคนเขาต่อคิวเยอะ
เออ แล้วยังไงอย่างงี้เราส่งเพลงใหม่ไปเขาดูด้วยหรือเปล่า
น้องเขาเต้นแล้ว
ไม่แต่หมายถึงว่าตอนนี้เป็น MV แล้วคุณส่งให้เขาดูไหม
เอมี่ยัง น่าจะ เกินอายุน้องไปหน่อย เกินอายุน้องไปหน่อย
เออ ทำไมล่ะเราอะแต่เดี๋ยวนี้เขาเป็นสาวเขาโตแล้วนะเขาจีบหนุ่มได้แล้วนะ
อ่าใช่เห็นแล้วเขาเปิดพุงเต่งบ่อยแล้วก็แต่งตัวก็แซ่บขึ้นนะ
เออ เอออย่างล่าสุดเขาไปออกงานแบบเปลี่ยนชุดตลอดเวลาเลยนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอออยากมีโอกาสได้ร่วมงานกับน้อง
อยากมีครับก็ ถ้าน้องเนยดูอยู่นะครับพี่ก็รออยู่นะจ๊ะแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะหาคิวให้ช่วงนี้ถ่ายทำแน่นเหลือเกินแล้วก็ถ้าปิดกอง
เออ
Pit Babe เนี่ยต่อสิงสาเลย
หรอ
ใช่ก็ ไม่รู้ว่าจะมีเวลา
อ๋อแล้วอันนี้คือแบบมันจะต้องส่งตัวละครเลยหรือเปล่า
ใช่เดี๋ยวก็ถ้าปิดกอง Pit Babe เดี๋ยวจะต่อ สิงสาก็จะน่าจะไปเวิร์กช็อปแล้วก็ ถ่ายเลย เวิร์กช็อปก็น่าจะเดือนนึงอ่ะก็ต้องถ่ายเลย
แล้วแปลว่าเราก็จะได้ดูสิงสาปลายปีภายในปี
ปีนี้ครับ เนี่ยชอบให้ผมมีปัญหานะ
เนี่ย เอาห้องดำ welcome อีกแล้วเหรอ
ถามให้ผมมีปัญหา
เอาแล้วก็เห็นแบบเออถ่ายแล้วก็น่าจะแบบไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ย
สิ้นปีแหละ ไม่ถึงสิ้นปีด้วยซ้ำรอดู
แล้วอย่างนี้เราก็ต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลาเลย
ใช่เรื่องหุ่นเนี่ยสำคัญเพราะว่านี่ต้องเล่นเป็นตำรวจก็อยากให้มันแตกต่าง แล้ว character ผมอะไรดีไซน์อะไรก็ต้องไปดูอีกทีว่าเขาจะเป็นยังไง
เรียกว่าจะเปลี่ยนแปลงเลยหรือเปล่าเราจะเปลี่ยน
เป็นสารวัตรเราก็ต้องอีก
เราจะเปลี่ยนลุคอะไรอย่างเงี้ย
feel นึง เปลี่ยน look ผมว่าผมก็อยากเปลี่ยน look เดี๋ยวกำลังคุยกับพี่ชอตเรื่องแบบเป็นแบบ appearance ว่าเราจะไปทางไหนแล้วก็ inner ของการแสดงน่าจะแตกต่างจากเบบ ค่อนข้างมากเพราะเบบจะเป็นคนที่แบบ เย่อหยิ่งแล้วก็มั่นใจส่วนสารวัตรเนี่ยจะอีก feel นึงนิ่งๆ
อ่ะสุดท้ายเราฝากแฟนหน่อย ตามที่เจ็บ
ครับผม โอเค ก็อยากฝากแฟนๆทุกคนนะครับกับผลงานซีรีส์ของผมที่จะ on ในปีนี้นะครับ Pit Babe The Series Season 2 นะครับแล้วก็สิงสาลาตาย Goddess Bless You From Death นะครับที่กำลังจะ on air เร็วๆนี้เลยทั้ง2เรื่องต่อกันเลยนะครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ2เรื่องนี้ครับขอบคุณครับ